ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายบลก็เอาเพนียดงามๆ มาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าค่ะ เป็นรอบที่จะส่งของมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันที่ 9 เนาะค่ะ วันที่ 9 กรกฎานะคะ ก็มีอยู่หกโตค่ะ รอบนี้ค่ะ มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ามีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอาตัวนี้ให้เบิ่งก่อนเลยค่ะ สวยๆ นี่ เน้นๆ นี่ ไอ้นี่เป็นของซานหักเนาะค่ะ ซานหักปรับได้ถอดได้ของนกเขาชวาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ความยาวเมตรหนึ่งเนาะค่ะ กรง 23 เซนเนาะค่ะ เป็นของนกเขาชวาค่ะ ค่ะ ก็มาเป็นซานหักทรงดอกบัวสีดำ ซานหักข้างเดียวเนาะค่ะ ซานหักปรับได้ถอดได้ข้างเดียว ทรงดอกบัว ค่ะ แล้วก็มา ต่อมาก็เป็นซานตรงเนาะค่ะ ซานตรงข้างเดียว ทรงดอกบัวคือกันเนาะค่ะเนาะ สีดำ ของนกเขาใหญ่ค่ะ ตัวนี้ เป็นของนกเขาใหญ่ กรงจะ 27 เซนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ต่อมาก็เป็นซานตรง ทรงดอกบัวอกธรรมชาติเนาะค่ะ พ่นสีดำแต่ลวดเนาะค่ะ นี่นะคะเนาะ ลูกค้าเพิ่นให้พ่นสีดำแต่ลวด นี่นะคะ ค่ะ ต่อมาก็เป็นเถนนะคะเนาะ เถนข้างเดียว อกธรรมชาติทรงดอกบัวเนาะค่ะเนาะ เถนข้างเดียว ทรงดอกบัว อกธรรมชาติ นี่ค่ะ ค่ะ ต่อมาก็เป็นคอนบนค่ะ คอนบน ทรงดอกบัวเอนหลังเนาะค่ะเนาะ ใส่บักหอยนำพร้อมเนาะค่ะ คอนบน ของนกเขาใหญ่นี่ยายบลจะเฮ็ดกรง 27 เซนเท่ากันหมดเนาะค่ะ เพราะว่าคันอยากได้กรง 30 เซนคือยายบลบ่เฮ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่รับ ให้ใหญ่สุดแค่ 27 เซนเท่านี้ล่ะ เฮ็ด กะผู้ใดต้องการใหญ่ๆ กะคือบ่รับแล้วเนาะค่ะ กรง 30 เซน มาสั่งแล้วก็บ่เอาเนาะค่ะ แล้วบ่มีผู้เอาต่อค่ะ ช่างเพิ่นก็เลยบ่อยากเฮ็ดให้เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ คือเป็นของเพนียดของรอบนี้เนาะค่ะเนาะ รอบนี้มีอยู่หกโตค่ะ ค่ะ สำหรับลูกค้าใหม่ที่เข้ามาเห็นเนาะค่ะ มาเห็นเพนียดยายบลกะสนใจตัวใดแบบใดทรงใดกะ กริ๊งกรางเข้ามาสั่งได้เนาะค่ะ มาจองคิวได้จ้ะ เข้าเบิ่งในยูทูบ ในติ๊กต็อกกะสนใจตัวใดแบบใดกะมาสั่งได้เด้อค่ะ จองคิว ของยายบลบ่มีของอยู่เฮือนเด้อค่ะเด้อ คิดว่าสิมาเอาอยู่เฮือนบ่มีเด้อค่ะเด้อ ยายบลเฮ็ดตามคิวเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดตามคิวไปเรื่อยๆ ผู้ใดสนใจกะโทรเข้ามาสั่งมาจองได้ค่ะ ยายบลสิส่งของเป็นรอบเนาะค่ะ รอบอาทิตย์ละครั้งเนาะค่ะเนาะ ไปส่งของอาทิตย์ละครั้งกะผู้ใดสนใจกะกริ๊งกรางเข้ามาเนาะค่ะ กะคือบ่มีเก็บปลายทาง บ่มีมัดจำเนาะค่ะ โอนก่อนมื้อส่งของมื้อหนึ่ง บ่มีเก็บปลายทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับลูกค้าคนใดที่พร้อมเนาะค่ะ พร้อม สนใจแล้วก็พร้อมเนาะค่ะ โทรเข้ามาสั่งได้ กริ๊งกรางมาสั่งได้เนาะค่ะเนาะ ก็ช่างก็สิมีอยู่คนเดียวค่ะ ช่างยายบลมีอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดแบบละเอียดอีกต่างหาก ก็ช้าแหน่ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็มีช่างคนเดียว ก็สำหรับลูกค้าที่ยายบลโทรแจ้งไปก็ขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ที่โอนเงินเร็วๆ ดอกค่ะ ว่าแต่โทรแจ้ง ฟ้าวโอนเงินให้โลดเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ค่ะ รอบนี้ก็มีอยู่ประมาณหกโตนี่ล่ะค่ะ ก็ลูกค้าใหม่ที่เข้ามาเห็นเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสิได้เห็นเพนียดงามๆเนาะค่ะ ที่ยายบลเฮ็ดขึ้นแต่ละรอบเนาะค่ะเนาะ มีแบบใดทรงใดแน่ รอบแต่ละรอบเนาะค่ะ ก็สิได้เห็นเนาะค่ะ ความงามของเพนียดแต่ละโตแต่ละโต ที่ยายบลเฮ็ดส่งแต่ละอาทิตย์เนาะค่ะ สนใจโตใดแบบใดทรงใดก็กริ๊งกรางเข้ามาได้ค่ะ รอบนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ หกโต มีนกเขาใหญ่ห้า นกเขาชวาอีกโตหนึ่งเนาะค่ะ อันเนี้ยนกเขาชวา ซานหัก นกเขาชวาค่ะ ทรงดอกบัวนี่งามๆนี่ค่ะ น้อยๆ น่ารักน่ารัก เบาๆ พี่น้อง นี่ค่ะ <laughs> ก็บ่เห็นติ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วโตใด แบบใดทรงใด เดี๋ยวยายบลถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ